ตอนที่สี่สิบห้า แดงหมดแล้ว เดิมทีจิตใจของเสินเจ๋อชวนนิ่งสงบ <laughs> สงบ นิ่งสงบดุจน้ำในบ่อลึก แต่ยามนี้กลับไหวกระเพื่อมเพราะคำพูดของเซียวชีเย่ ในแขนเสื้อเขามีผ้าเช็ดหน้าของเซียวชีเย่อยู่จริง ตอนนี้จึงรู้สึกเหมือนมีไฟในแขนเสื้อ ไม่รู้ภูตผีตนใดดลใจให้เขาเชื่อฟังคำพูดเซียวซือเย่ ความร้อนรุ่มแผ่ลามไปถึงโคนหู เขารู้ดีว่ารอยแดงที่ปรากฏบนผิวขาวราวหิมะสะดุดตาเป็นพิเศษต่อให้เขาเอ่ยปากโต้แย้งก็ไม่มีน้ำหนักใดๆ เขาเหมือนถูกเซียวซือเย่กักขังไว้ในสถานการณ์อันกระอักกระอ่วน สี่ด้านล้วนเป็นบานกระจกใสกระจ่าง แววตาของเซียวซือเย่สะท้อนโฉมหน้าที่แท้จริงของเขาออกมาทั้งหมด ทั้งยังปลดเปลื้องหมวกและชุดเกราะของเขาออกไป เสินเจ๋อชวนเลียริมฝีปากจนเปียกขจัดความแห้งที่เกิดจากความว้าวุ่นใจทิ้ง เขางอนิ้วมือไม่เปิดโอกาสให้เซียวซือเย่หยั่งเชิงอีกทั้งยังไม่สนใจการปลุกเร้าเช่นนี้ ได้เวลานอนแล้วเสินเจ๋อชวนพูดไปตามคนเถิด เซียวจือเย่รู้สึกว่าการตอบสนองของเสินเจ๋อชวนที่เหมือนกำลังพูดว่าข้าไม่อยากสนใจเจ้า แฝงความยั่วเย้าอยู่ด้วย ยั่วให้เขาอยากฉวยโอกาสรุกไล่ ทว่าเรื่องนี้มิอาจรีบร้อน รีบร้อนเกินไปย่อมตกลงไปในหลุมพรางได้ง่าย ดังนั้นเขาจึงปล่อยโอกาสนี้ไป พวกอาจารย์มีคนดูแลอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องกังวลถ้าเจ้าอยากนอนห้องปีกตะวันออกจัดไว้แล้ว เสินเจ๋อชวนลุกขึ้นยืนอย่างรวดเร็ว จี้กังกับจัวเซียนชิวเมาเละเทะ จบจนวันถัดมายังไม่ได้สติเสินเจ๋อชวนแบกจี้กังขึ้นรถม้าและพากลับไป เซียวจือเย่มองรถม้าที่จากไปไกลพลางพูดกับเฉินหยางว่าสองวันนี้คอยจับตาดูความเคลื่อนไหวของแปดกองกำลังให้ดี ดูว่าใครกำลังเคลื่อนไหวกันแน่ เฉินหยางผงกศีรษะรับคำ เสินเจ๋อชวนหลับตาพักผ่อนขณะที่รถม้าโยกคลอนไปมารถม้าวิ่งวนรอบหนึ่งทว่านั้นยังเปลี่ยนเป็นรถม้าคันเล็กที่ไม่สะดุดตา ระหว่างนั้นยังเปลี่ยนเป็นรถคันเล็กที่ไม่สะดุดตาก่อนจะแล่นไปถึงวัดเจ้าจุ้ย เซียวเทียนหยาวแบกจี้กังเดินตามเสินเจ๋อชวนเข้าไปในลานเก๋อชิงชิงรออยู่นานแล้ว ออกมาเห็นพวกเขาก็รีบเข้าไปต้อนรับไม่เป็นไรเสินเจ๋อชวนพูดอาจารย์แค่เมาเท่านั้น ราชครูฉียืนอยู่ใต้ชายคาชิงชิงประคองจี้กังเข้าไปเถิดให้เขานอนพักผ่อน เก๋อชิงชิงรับตัวจี้กังและแบกเข้าไปในห้องเฉียวเทียนหยาเดินหน้าไปสองสามก้าวคุกเข่าลงบนหิมะ ราชครูสบายดีหรือไม่ เห็นเจ้าแล้วข้ารู้สึกสบายไปทั้งตัวราชครูฉี กอดอกบัดนี้เจ้าเปลี่ยนชื่อเป็นเฉียวเทียนหยาแล้วสัญญาขายตัวฉบับนั้นย่อมไม่มีประโยชน์อีกแต่เพื่อไมตรีเล็กน้อยจะกลับยอมอยู่ต่อข้าสมควรขอบคุณเจ้า เรื่องในอดีตสำหรับราชครูฉีเป็นเพียงการช่วยเหลือเล็กน้อยแต่สำหรับข้ากลับเป็นบุญคุณท่วมท้น รอยยิ้มทะเล้นบนใบหน้าเฉียวเทียนหยาหายไปสิ้นเขาพูดว่ารัชศกหยงอีจักรพรรดิหยงอี กำจัดขุนนางทุจริตบิดาและพี่ชายข้าถูกคนใส่ร้ายหากไม่ได้ราชครูตรวจสอบจนกระจ่างแจ้งและยื่นมือเข้าช่วยยี่สิบชีวิตของสกุลเฉียวย่อมต้องตายอย่างไม่เป็นธรรมหน้าประตูอุเหมิน ราชครูฉีพูดว่าบิดาและพี่ชายเจ้าล้วนเป็นขุนนางซื่อสัตย์ภักดีแค่ถูกปรับปรำชั่วขณะเท่านั้นต่อให้ไม่มีค่าสุดท้ายก็ต้องปลอดภัยอยู่ดีเฉียวเทียนหยางเงียบไปนานสกุลเฉียวทำผิดต่อราชครูยิ่งนักราชสกหยงอีบิดาของเฉียวเทียนหยายังทำงานในกรมกลาโหมจักรพรรดิหยงอีปราบปรามขุนนางฉ้อฉลอย่างเข้มงวดบิดาสกุลเฉียวถูกคนร้องเรียนสำนักตรวจการตรวจพบว่าที่นาและที่ดินของเขามีที่มาไม่ชัดเจนในขณะที่เขาไม่สามารถชี้แจงได้ฉีหุยเหลียนกลับเสนอให้พิจารณาคดีใหม่ช่วยบิดาสกุลเฉียวและอีกหลายคนในกรมกลาโหมไว้เหตุการณ์นี้ทำให้ฉีหุยเหลียน ยกบุตรสาวตัวเองให้บุตรชายคนโตสกุลเฉียวทว่านี่หาใช่จุดจบของเรื่องราวทั้งหมดไม่ หลายปีต่อมาวังบูรพาถูกใส่ความฉีหุยเหลียนถูกปลดจากตำแหน่งราชครูกลายเป็นสามัญชน ตอนที่เขาติดตามรัชทายาทเข้าไปอยู่ในวัดเจ้าจุ้ยบิดาเฉียวบิดาสกุลเฉียวกลับแปรพักไปอยู่ฝ่ายไทเฮา วังบูรพาล่มสลายหัวไทเฮาอาศัยอำนาจในการอนุมัติฎีกาของพันโรกุ้ยอ้างชื่อจักรพรรดิหยงอีตรวจสอบพรรคพวกของวังบูรพาที่ยังหลงเหลืออยู่ ด้วยเหตุนี้บิดาสกุลเฉียวจึงเข้าไปอยู่ในคุกอีกครั้งคราวนี้ไม่มีราชครูฉีรับรองบิดาสกุลเฉียวบุตรชายคนโตล้วนถูกประหารส่วนคนอื่นๆในสกุลเฉียวถูกเนรเทศไปด่านลั่ว ไปด่านซั่วเทียน บุตรสาวของสีหุยเหรียญก็เสียชีวิตกลางทางนางคือพี่สะใภ้คนโตของเฉียวเทียนหยา เรื่องในอดีตอย่าพูดถึงอีกเลยราชครูฉีจับเส้นผมขาวโพลนของตัวเอง กว่าเจ้าจะหลุดพ้นจากการเป็นคนชั้นต่ำมิง่ายบัดนี้ต้องไตร่ตรองให้ดีหากติดตามหลันโจย่อมต้องถูกพันธนาการไปชั่วชีวิตเป็นหรือตายจะไม่ขึ้นอยู่กับตัวเจ้าเองอีกต่อไป กว่าเจ้าจะหลุดพ้นจากการเป็นชนชั้นต่ำ สมัยโบราณจีนแบ่งชาวบ้านออกเป็นสี่กลุ่มตามอาชีพได้แก่บัณฑิตชาวนาช่างฝีมือและพ่อค้า ชนชั้นต่ำหมายถึงผู้ที่ไม่ถูกจัดในกลุ่มสี่นี้กลุ่มสี่กลุ่มนี้ฐานะทางสังคมจึงต่ำต้อยกว่าคนทั่วไป เส้นผมของเฉียวเทียนหยาถูกลมพัดปลิวรอยยิ้มเขาสะท้อนแววอิสระเสรีราชครูข้าไม่มีบ้านให้กลับแล้วชีวิตนี้ได้รับบุญคุณจากท่านและพี่สะใภ้ครั้งแล้วครั้งเล่ามิอาจหาทางตอบแทนเดิมเป็นหนี้พวกท่านอยู่แล้วบัดนี้หากท่านสามารถใช้งานข้าได้ชีวิตนี้ข้าจะอุทิศให้ท่านเฉียวหยงหยงเยี่ยกับพี่สะใภ้ป่วยตายในชางจินไปแล้วเฉียวเทียนหยาในวันนี้ก็คือดาบ ดาบไม่มีเป็นหรือตายและไร้ซึ่งอิสระในยาในเมื่อยามนี้ฟ้ามืดครึ้มเมฆมน ฟ้าครึ้มเมฆมนหนทางเดินไม่สะดวกเช่นนั้นก็ชักดาบอย่างข้าออกมาและใช้ตามใจชอบเถิดราชครูฉีก้าวออกมาช้าๆประคองตัวกับสาวมองเสินเจอชวนหลันเจียวปีนี้กำลังจะผ่านพ้นไปเซียนเซิงยังไม่ได้มอบของขวัญเนื่องในโอกาสครอบเกี้ยวให้เจ้าเลยครอบเกี้ยว เกี้ยวเกี้ยวเกี้ยวครอบเกี้ยวครอบเกี้ยวให้เจ้าเลย ที่สวมหัวนะวาน วานครอบเกี้ยวอะแขนเสื้อเสินเจ๋อชวนถูกลมพัดจนเปิดออกเขาคล้ายจะตระหนักราชครูฉีพูดว่าบัดนี้เจ้าสามารถยืนได้ด้วยตัวเองแล้วทว่าหนทางอีกยังยาวไกลสังหารศัตรูกำจัดแปดสกุลใหญ่หรือคดีเก่าปลอบประโลมจงปัวแต่ละเรื่องล้วนไม่ง่ายจิกังจะมอบดาบเล่มหนึ่งให้เจ้าจ้าก็จะมอบดาบเล่มหนึ่งให้เจ้าเช่นกันเจ้าจงรับไว้เถิด หิมะโปรยปลายลงมาในลานเสินเจ้าชวนก้มศีรษะลงปล่อยให้มือเย็นเฉียบราชกูฉีวางลงบนกระหม่อมของตัวเองเอารับพลัง <coughs> จี้กังตื่นขึ้นมาตอนมื้ออาหารค่ำเขากินโจ๊กไปเล็กน้อยก่อนจะเรียกเสินเจ๋อชวนเข้าไปในห้องดาบที่ข้าเคยบอกเจ้าครั้งก่อนเจ้ายังจำได้หรือไม่เมื่อคืนถูกส่งมาแล้วข้าคิดถึงเรื่องนี้มาตลอดจี้กังเลื่อนตู้ในห้องเผยเห็นแท่นวางดาบอยู่ข้างหลังเสินเจ๋อชวนเห็นดาบเล่มนี้แวบแรกก็รู้สึกชอบสายตาไม่เลื่อนออกไปอีกเลยจี้เหลยไม่สามารถใช้มันได้จี้กางใช้ผ้าสะอาดเช็ดลูบไปตามคมดาบช้าๆทว่าดาบนี้กลับเหมาะกับเจ้าอย่างยิ่งข้าให้หลอมฝักดาบขึ้นใหม่ชื่อเดิมของมันไม่เหมาะสมอีกแล้วเจ้าต้องตั้งชื่อให้มันด้วยตัวเอง เสินเจ๋อชวนยังคงจมอยู่กับประกายของดาบเล่มนี้พิจารณามันอย่างหลงไหล คมดาบตรงแนวของมันที่ยาวเกือบสามฉือเจ็ดชุ่นเป็นการบอกว่าเวลาชักดาบต้องไวความกว้างสองนิ้วทำให้เหมาะ ทำให้การจู่โจมกระทันหันเป็นไปอย่างราบรื่นด้ามดาบก็ทำขึ้นใหม่โดยใช้ไม้จันทน์ไม่การไม่มีการแกะสลักใดๆแค่หุ้มทองไว้ตรงปลายเท่านั้นตรงกลางฝังไข่มุกสีขาวเม็ดหนึ่ง สามชื่อเจ็ดชุนโอ้ยาวมาก นี่เป็นดาบดีที่ผ่านการหลอมหลายครั้งถูกตั้งอยู่บนแท่นสูงโดยมิได้ใช้งานเป็นเวลานานทว่าประกายยังคงเยียบเย็นดุจบ่อน้ำในฤดูสารทไม่เพียงไม่มีฝุ่นเกาะแม้แต่น้อยยังแฝงความอ้างว้างหยิ่งทะนงหมู่นี้อาจารย์ขบคิดเรื่องบางอย่างเมื่อคืนเห็นเซียวเอ้อจึงกระจ่างแจ้งนั่นก็คือข้าสอนเจ้าด้วยแบบแผนตายตัวเกินไปทำให้เจ้าไม่อาจเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระจี้กังวางผ้ามิดาบเล่มนี้แล้วต่อให้ดาบหลางลี่ของเซียวเอ้อก็เร็วสู้เจ้าชักดาบเล่มนี้ไม่ได้ดาบด้ามไม้จันน้ำหนักเบาช่วยให้เจ้าคล่องตัวมากยิ่งขึ้นวิชายุทธในใต้ล่ามีเพียงความเร็วที่ไม่มีสิ่งใดเอาชนะได้นี่เป็นดาบที่พ่อข้ารัก วิทยายุทธในใต้ล่าตัดสินกันอยู่ที่ความเร็ว เทพเมฆาอัคคีกล่าวไว้แม้ตอนนี้พวกเราต่างบอกว่าวิชาสกุลจี้ต้องแข็งแกร่งแต่วิชาฝึกจิตของสกุลจี้ท่านพ่อเป็นผู้คิดค้นดาบถ้าดาบเล่มนี้เหมาะสมกับเขาย่อมต้องเหมาะสมกับเจ้าเช่นกันเจ้าเองก็สามารถบุกเบิกเส้นทางใหม่ๆได้เสินเจ๋อชวนกำด้ามดาบไปหยิบมันขึ้นมาตั้งชื่อให้มันสิจี้กังถอยไปหลายก้าวเสินเจ๋อชวนชอบดาบเล่มนี้จนไม่อยากปล่อยมือดาบดีเช่นนี้อาจารย์จะมอบให้ข้าหรือจี้กังหัวเราะเสียงดังอืมอืมอืมอาจารย์ใช้วิชาหมัดมวยไม่ชอบใช้ดาบดาบเล่มนี้หากไม่มอบให้เจ้าย่อมน่าเสียดายนักเสินเจ๋อชวนขบคิดครู่หนึ่งกล่าวว่าข้าตั้งชื่อใหม่ให้มันว่า หยาง หยางซานเซี่ย ก็แล้วกัน <coughs> ไม่รู้แปลว่าอะไรตอนกลางคืนพระราชครูฉีคุกเข่าอยู่ตรงข้ามนั่งอยู่ตรงข้ามเขียนแส้ของแปดสกุลใหญ่ลง ลง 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 ลงบนกระดาษอ๋อ เขียนแส้ของแปดสกุลใหญ่ลงบนกระดาษอ๋อหาตั้งนาน <coughs> ใกล้ถึงงานเลี้ยงเหล่าขุนนางแล้วสียอดขุนพลในใต้ล่าจะมารวมตัวกันอีกครั้งขุนนางในท้องถิ่นต่างๆก็ต้องมารายงานตัวราชครูฉีกลางกระดาษจักรพรรดิองค์ใหม่ขึ้นครองราชย์เปลี่ยนราชศกเป็นเทียนเซินปีที่หนึ่งปีหน้าต้องมีการตรวจประเมินขุนนางแน่นอนเรื่องนี้สำคัญอย่างยิ่งยวดและเกี่ยวพันถึงความมั่นคงทางการเมืองนับแต่นี้ไปอาศัยงานเลี้ยงเหล่าขุนนางและวันหยุดปีใหม่นี้ทุกคนจะประเมินสถานการณ์ในราชสำนักใหม่อย่างละเอียดหากไทเฮาคิดจะฟื้นฟูอำนาจอีกครั้งต้องไม่พลาดโอกาสนี้แน่นอน หลังหวาซือเซียนตายไทเฮาถูกวังหลวงคุมตัวไม่เคยปรากฏกายอีกเลยทายาทสกุลหวาทั้งหมดถูกถอดจากยศและเนรเทศออกจากเมืองหลวง บัดนี้หากนางคิดจะเคลื่อนไหวย่อมได้แต่อาศัยความช่วยเหลือจากภายนอกเสินเจ๋อชวนมุ่นคิ้ว แต่มีฉีกู้อันเป็นบทเรียนอยู่ก่อนแล้วใครยังจะกล้าสมรู้ร่วมคิดกับไทเฮาง่ายๆ คนขี้ขลาดยากจะทำการใหญ่ การร่วมมือในแต่ละล้วนเกิดจากผลประโยชน์ก็เพียงไทเฮายังมีเดิมพันอยู่ยายต้องกังวลว่าจะไม่มีเรือลำใหม่ให้ใช้ไร่คูฉีตวัดพู่กันหลายขีดลงบนสกุลหวาอีกอย่าง ผู้ชายในสกุลนางแต่ไรมาล้วนไม่เอาไหนเจ้าลืมไปแล้วหรือคนที่ไทเฮาเลี้ยงดูฟูมฟักมาตั้งมากับมือตั้งแต่เล็กคือเด็กผู้หญิง คุณหนูสามสกุลวาหรือเสินเจ๋อชวนพูดเซียนเซิงหมายถึงหวาเซียงอีหรือ หลังดูจากหากดูจากความโปรดปรานที่นางได้รับในสมัยที่จักรพรรดิเซียนเต๋อยังมีชีวิตอยู่ คุณหนูสามสกุลหวาต้องได้รับแต่งตั้งเป็นองค์หญิงของต้าโจวแน่นอนราชกูฉีพูด แต่สุดท้ายนางกลับไม่ได้เป็นองค์หญิงของต้าโจวนั่นไม่ใช่เพราะจักรพรรดิเซียนเต๋อใจแคบแต่เป็นเพราะไทเฮาไม่ทรงอนุญาตต่างหากสนเจ๋อชวนอมน้ำชาไว้ในปากขบคิดชั่วครู่ก่อนจะกลืนลงไปข้าเข้าใจแล้ว ฉะนั้นเจ้าลองพูดมาว่าเป็นเพราะเหตุผลกลใด สนเจ๋อชวนใช้มือยันหัวเข่าเอ่ยว่า หวาเซียงอีเป็นองค์หญิงของต้าโจวการแต่งงานของนางย่อมไม่ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของไทเฮาอีก การแต่งงานขององค์หญิงเป็นเรื่องของบ้านเมือง เรื่องฝ่าบาทต้องหารือกับขุนนางในราชสำนัก แต่ว่าหากนางเป็นเพียงคนหนูสามสกุลหวาวันหน้าจะแต่งงานกับใครย่อมแล้วแต่ไทเฮาเป็นคนตัดสินใจ แสดงว่าไทเฮาจะให้นางออกเรือนแล้วหรือเซียนเซิง ขุนเขาไม่เปลี่ยนตามข้า ข้าจะเปลี่ยนตามขุนเขาเอง ราชกูฉีใช้พู่กันจุ่มหมึก ไทเฮาทิ้งเรือรักษาขุน ทิ้งเรือรักษาขุนเป็นสำนวนมาจากการเล่นหมากรุกของจีนหมายถึงเสียสละสิ่งที่สำคัญน้อยกว่าเพื่อรักษาสิ่งที่สำคัญมากกว่าเอาไว้ การทิ้งฉีกู้อันทำให้นางสูญเสียอำนาจทางทหารในฉีตู แต่ขอเพียงหวาเซียงอีแต่งงานกับเซียวชิเย่ปัญหานี้ย่อมจะคลี่คลายได้เอง จอกชาเสินเจอชวนกระชอกเล็กน้อยก็หลุบตาหยิกจอกขึ้นมา เรื่องนี้ยากยิ่งขึ้นกว่าขึ้นสวรรค์ เซียวเอ้อไม่ทางมอบอำนาจในมือตัวเองให้คนอื่นได้ยินหวาเซียงอีงามเลิศ หากเซียวเอ้อถูกใจรูปโฉมนางเรื่องนี้ก็ไม่แน่ไร้คูชีเอ่ยแฝงในเสินเจ้าชวนจิบน้ำชาไม่เอ่ยอันใด ผัวข้าใครอย่าแตะ ราชครูฉีพูดทว่าเรื่องนี้จัดการไม่ง่ายจริงๆต่อให้เซียวเอ้อมีใจเซียวจิ้หมิงก็ไม่ทางนิ่งดูดายแน่นอนพวกเขากับสกุลหวาเป็นเหมือนน้ำกับไฟที่เข้ากันมิได้ไม่มีทางเลยที่จะสลายความขัดแย้งเป็นสันติในช่วงเวลาที่กำลังได้เปรียบ เสินเจ๋อชวนครุ่นคิดในใจสูญเสียอำนาจทางทหารไปการครองตำแหน่งสำคัญในราชสำนักย่อมเป็นทางเลือกที่ดีแต่บัดนี้บุคคลที่มีความสามารถโดดเด่นมีอยู่เพียงไม่กี่คนสภาขุนนางยังคงมีไหเหลียงอีเป็นหัวหน้าไทเฮาคงไม่ปล่อยให้หวาเซียงอีต้องเป็นอนุของผู้อื่นเมื่อเป็นเช่นนี้เลือกเฟ้นจนทั่วฉีตูแล้วก็ยังไม่พบคนที่เหมาะสม ฉีตูไม่มีสามารถมองหาข้างนอกได้ราชครูฉีเขียนคำว่าฉีตงลงไปหลีเป่ยไม่สำเร็จฉีตงยังมีโอกาส จอมทัพชีกับลู่กวงไปล้วนยังไม่แต่งงานเซินเจ๋อชวนพูดเช่นนั้นย่อมต้องเป็นลู่กวงไปแล้วล่ะแต่สกุลลู่กับสกุลเซียวสัมความสัมพันธ์แน่นแฟ้นใช่ว่าผู้อื่นจะยุแยงสร้างความแตกแยกได้ในชั่วข้ามคืน ไฉนเจ้าไม่เดาว่าเป็นสกุลชีเล่าราชกูชีพูดอย่างไม่พอใจสกุลชีนอกจากชีจู้อินแล้ว ยังมีคนอื่นอีกนะคงไม่ใช่ว่าอะเซินเจ๋อชวนทำหน้าประหลาดใจ ใครอะ หลายวันต่อมาเซียวเชเย่ออกจากเมืองเป็นเพื่อนหลี่เจิ้นเหิงเพื่อไปต้อนรับสองขุนพลจากฉีตง ลู่กงไปเดินทางกลับมาพร้อมกับเขาถอดหมวกเกราะออกระหว่างทางตลอดทางข้าได้ยินข่าวบางอย่างไม่รู้ว่าเจ้าได้ยินมาบ้างหรือไม่เซียวเชเย่ควบม้าไปข้างหน้าเอ่ยตอบว่าข่าวอันใดเหรอ ลู่กงไปยังไม่ทันได้พูดฉีจูอินที่ควบม้าตามมาข้างหลังก็ตบหลังเขาปักเขาให้ท่านจอมทัพลู่กงไปโอดครวญด้วยความเจ็บโอ้ยข้าเจ็บ สีจูอินทำหน้าไม่พอใจอย่างหาได้ยากนางประคองดาบโน้มตัวไปข้างหน้าถามเสี่ยวจือเย่ฉีตูมีข่าวลือแบบนี้ตั้งแต่เมื่อใด เซียวชิเย่งุนงงกว่าเดิมสิจูอินขบเคี้ยวเคี้ยวฟันมีคนจะมามาเป็นแม่เล็กของข้ามีคนจะมาเป็นแม่เล็กของข้าเซียวจือเย่ตะลึงงันจอมทัพอาวุโสชีจะรับอนุคนใหม่หรืออนุหรือสีจูอินเค้นเสียงหยันรือกันว่าเขาจะแต่งเมียใหม่แล้วคุณหนูสามสกุลหวาจะเป็นแม่เล็กของข้านางโตเท่าข้างันหรือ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  จบเล่มครับ จบตอนจบเล่มขอบคุณครับ